Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะครับ
Baby monster.
อย่างที่เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าสถานการณ์ของคริปโตในช่วงนี้ก็ต้อง ย่อตัวนะครับถึง sideway ไปแต่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ sideway down ลงมานะครับ คือราคายังคงไม่ขึ้นนะครับ แต่ก็ เป็นบางตัวเท่านั้นที่ราคาขึ้นมานะครับ มีบางตัวก็เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นสีแดงนะครับ ราคาก็ ยังคง sideway down ลงมานะครับ อย่างเช่น ETH นะครับ เรามาดู ETH กันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวลำดับที่ 2 ของเหรียญคริปโตคือการเคลื่อนไหวราคานะครับ ถ้าตัวนี้ลงตัวส่วนใหญ่ก็ต้องลงตามนะครับ หรือตัว BTC ลงตัว ETH ก็ต้องลงตามนะครับ คือเขาเป็นอันดับ 2 ของราคาคริปโตนั่นเองนะครับ ในจังหวะนี้ท่านก็จะเห็นว่า เดิมทีเราก็บอกว่าจังหวะมันจะไปจุดที่ 1 ไปที่ 2 ไปที่ 3 แต่ปรากฏว่า มันเลือกข้างขาลงนะครับ เมื่อเขาเลือกข้างขาลงราคาก็ ปักหัวลงมานะครับ ราคาเดิมที ลุงก็เคยดูเขาเอาไว้ว่าเขาจะย่อกลับลงมาที่ 101,000นะครับ แต่ปรากฏตอนนี้ลงมาที่ 100,000 ล้วนๆนะครับ หรือ 105,000 นะครับ ซึ่งก็ลงมาเหนือความคาดหมายนะครับ ตอนที่เขาอยู่ตรงที่ ตรงกลางตรงอยู่ตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับ เดิมทีนะครับ มันอยู่ตรงแถวๆนี้ใช่ไหมครับ เดิมทีอยู่แถวๆนี้นะครับ ลุงก็ไม่กล้าที่จะบอกว่ามันจะลงมาที่ 101,000 ตรงนี้นะครับ พอมันลงมาเสร็จถัดมาเป้าถัดมามันน่าจะลงมาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เสร็จ พอจังหวะตรงนี้คือเป็นจุดที่ควรจะช้อนนะครับทุกคนครับ เพราะว่าจังหวะถัดไปของมันจะค่อยๆเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ไปที่จุดที่1นะครับ ไปที่จุดที่1แล้วก็จะไปที่จุดที่2แล้วก็จะไปที่จุดที่3นะครับ เข้าไปใกล้ๆ 160,000นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะตรงนี้แต่ว่าราคามันยังไม่ขึ้นไปเพราะว่า MACD ยังคงชี้ลงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ MACD เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ตัวนี้ก็คือ มันมี ช่องแดงของมันนี่มีประมาณสักอันนี้ประมาณสัก 10 11 12 นะครับ ตัวนี้ก็จะแดงอีกประมาณสัก 11 12 เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีเวลาที่ลง down มาอีกประมาณอีก 4-5 วันนะครับ ตัว ETH ก็จะลง down ก็คือจะราคาต่ำมาอีก 4-5 วันนะครับ จนมาต่ำที่สุดนะครับ แล้วมันก็จะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัว ETH เนี่ย ยังคงจะมีโอกาสที่จะลงมาต่อนะครับ ลงมาต่ออีกเล็กน้อยนะครับ มาต่ำที่สุด เป็นแนวเทรดแนวเดิมนะครับ ก็ราคาก็จะลงมาประมาณสัก ประมาณ 100,000 100,000 ต้นๆหรือ 100,000 หรือ 90,000นะครับ ในการสังเกตของเขานะครับก็คือว่าตรงเส้นตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 100,000 ถ้วนๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น 90,000 นะครับคือเขาจะลงมา test เส้นแนวเดิมนะครับ ก็ประมาณอาจจะลงมาที่ 90,000 นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านทุนก็ รอช้อนอย่างเดียวนะครับ รอช้อนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะดูให้มันชัดเจนขึ้นมานะครับ ว่าจังหวะของมันนั้น จะลงมาจริงจังอย่างไรนะครับ เราก็ต้องดูจากเส้น Bollinger Band นะครับ ดูจาก Bollinger Band นะครับด้วยการใส่ Bollinger Band ให้ใส่ Linear Regression เข้าไปนะครับไม่ใช่ขออภัยนะครับพูดผิดไปหน่อย ต้องดูจาก Linear Regression นะครับ ใส่เราก็ปรับเข้าไปปรับข้อมูลใน Linear Regression นะครับให้เป็นสีเขียวนะครับ ให้หนาขึ้นมานิดนึงแล้วกดตกลงนะครับ มันก็จะเป็นจังหวะของการที่จะต้อง เป็นจังหวะพอดีนะครับ ที่นะครับในปกตินั้นนะครับ ราคากับเวลานะครับจะเกิดขึ้นใน linear regression สูงสุดแล้วก็ linear regression ต่ำสุด มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้มันเข้ามาเสร็จมันก็ขึ้นไปสูงสุดเสร็จแล้วก็ลงมาต่ำสุดเสร็จแล้วจังหวะถัดไปมันก็จะขึ้นกลับไปขึ้นไปที่สูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นจังหวะที่เข้าเก็งกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นราคาของมันนะครับราคาของเขาเนี่ย จะมีโอกาสขึ้นไปสูงใกล้ๆ 160,000เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นในช่วงจังหวะกรกฎาคมนี้นะครับ แต่ว่าจะไปสิ้นสุดประมาณ เดือนถัดไปของกรกฎานะครับ เพราะฉะนั้น แบบนี้ท่านก็คือ ราคาจะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช้อนแถวๆราคานี้นะครับ ช้อนแถวๆราคานี้ราคาสัก 100,000 แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาที่แถวๆราคา 90,000 เหมือนเดิมนะครับมันจะอาจจะลงมาที่ 99,000 นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือกรอบ linear regression มันบอกว่าต่ำสุดที่แถวๆนี้ราคาต่ำสุดของเขาอยู่ที่แถวๆ110,000 110,000นะครับเพราะฉะนั้น ก็พิจารณาดูได้นะครับท่านทุนก็ลองรออาจจะเข้าที่ 110,000นะครับ คือตอนนี้นะครับ หลายท่านก็จะเห็นว่า ราคาของมันนั้นลงมาแรงนะครับคือราคาของคริปโตนั้นดาวลงมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะทำได้ก็คือท่านต้องเปิดกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับในทางที่ดีที่สุดนะครับ อย่าไปใช้ของเดิมนะครับ เขาไม่มีการห้ามกันนะครับว่าท่านต้องใช้กระเป๋าเดิมอยู่อย่างเดิมคือมันจำกัดเราให้ใช้กระเป๋าเดิม เพื่อให้เรา ตายอยู่ในกระเป๋าเดิมนะครับ แต่ว่านะครับในสมัยนี้นั้นท่านเปิดอีกพอร์ตหนึ่งได้นะครับ โดยการเปิดอีก exchange หนึ่งนะครับ ก็อาจจะใช้ Bitkub หรือใช้ ตัว Binance นะครับ2ตัวควบคู่กันเป็น2กระเป๋านะครับตอนนี้เห็นราคาว่ามันลงมาแรงเราก็ เดิมทีเรามี Bitkub อยู่แล้วเราก็ ปิด Bitkub ไปนะหมายไม่ต้องไปทำอะไรกับ Bitkub ปล่อยให้ราคามัน ติดดอยไปนะครับ เราก็มาเปิดบัญชีใน Binance นะครับแล้วก็เข้าไปลงทุนใน Binance ด้วยราคาใหม่ตอนนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เล่าให้ท่านได้ฟังสำหรับท่านที่ มีทุนนะครับท่านที่มีทุนนะครับท่านก็มารอเล่นจังหวะที่มันค่อยๆกลับขึ้นไปนะครับเพราะว่า จังหวะถัดไปเนี่ยมันจะค่อยๆไซด์เวย์กลับขึ้นไปนะครับตามทิศทางของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ มันจะค่อยๆกลับขึ้นไปนะครับ ไม่เชื่อเราต้องรอดูนะครับว่าราคามันจะกลับขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้โดยอัตโนมัตินะครับ ยังไงซะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นจบขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อมันจบขาลงมันต้องเป็นขาขึ้นไปนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือตัว ETH นะครับ ก็เห็นว่าราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อาจจะต้องรอวันนี้คืนนี้ดูดาวโจนส์หน่อยนะครับว่าราคาของดาวโจนส์จะพุ่งขึ้นไปหรือยังนะครับ เพราะวันนี้มันเป็นวันหยุดต่อเนื่องในฝั่งของอเมริกาเราก็ต้องรอราคาของดาวโจนส์ให้ดาวโจนส์บวกขึ้นไปนะครับและดาวโจนส์ก็ดูเหมือนว่าจะบวกขึ้นไปนะครับ ในทิศทางของดาวโจนส์นะครับ เรากลับมาที่ทิศทางของ BTC กันก่อนนะครับ เพื่อให้ดูว่าจังหวะของเขานั้น เป็นแนวโน้มขาขึ้นไปหรือยังนะครับจบรอบหรือยังนะครับในขาลงนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่าราคาขาลงนั้นน่าจะจบรอบที่แถวๆนี้นะครับน่าจะจบรอบแล้วจังหวะถัดไปของเขาก็จะค่อยๆไซด์เวย์กลับขึ้นไปนะครับ ไซด์เวย์กลับขึ้นไป นะครับ ก็จะไปที่เส้นที่เจอกันแต่ตัวนี้ก็เป็นจุดที่1นะครับ แล้วก็จะเป็นที่ตรงนี้เป็นจุดที่2จุดที่1จุดที่2แล้วก็จุดที่3มันก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับ แล้วถามว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาได้อีกหรือเปล่านะครับเราก็ลองดูนะครับ จุดต่ำสุดหรือจุดที่มันเคยโลนะครับ ก็อยู่แถวๆเส้นตรงนี้นะครับ จุดโลโลจุดโลก็อยู่ประมาณสัก ตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามัน จะลงมาอีกทีก็คือ1.8 ล้านนะครับ สำหรับตัว BTC นะครับ ถ้ามันจะลงมาอีกทีหนึ่งก็1.8 ล้านแต่เราดูจากกรอบ linear regression แล้วนะครับ กรอบการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก จุดต่ำสุดของ linear regression ก็คือ จุดแถวๆนี้นะครับ ราคาจะลงมาที่1ล้าน9เท่านั้นเองนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆ ดีดหรือไซด์เวย์กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ขึ้นหน้าปกไว้ว่า ราคาจะมาต่ำสุดที่1.9 ล้านนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปที่2 ล้าน 4นะครับ จังหวะสูงสุดของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ราคามันก็จะเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ เราจะดูหลักๆก็คือ ดูแนวโน้มของคริปโตหลักๆ ก็ดูจาก BTC และ ETH นะครับ เพราะนั้น พอท่านรู้ตรงนี้เสร็จท่านก็นำไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับ อย่างเช่นท่านอยากจะรู้ว่าตัวอื่นๆจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อตัว BTC เป็นสีแดง ETH เป็นสีแดงตัวอื่นก็ย่อมเป็นสีแดงไปด้วยกันนะครับ ชะลอตัวเป็นสีแดงไปด้วยกัน แต่ว่ายกเว้นตัว Luna นะครับเขาบวกเป็นบวกเห็นไหมครับ Luna เราก็ค่อยไล่ๆดูไปทีละตัวนะครับ แต่ว่าแนวโน้มส่วนใหญ่มันจะอ้างอิงจาก BTC กับ ETH นั่นเองนะครับ ตัวอื่นก็บวกแต่ว่าบวกขึ้นมานั้นก็อาจจะ เป็นจังหวะให้ดีดกลับขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก่อนที่จะย่อลงต่อนะครับ ตอนนี้ก็คือราคามันยังคงไม่แน่นอนนะครับ ต้องรอดูคืนนี้ของดาวโจนส์นะ ถ้าดาวโจนส์บวกขึ้นไป ตัวคริปโตเหล่านี้จะบวกขึ้นตามนะครับ เมื่อเขาบวกขึ้นตามก็ราคาก็หลาย ๆ ตัวก็จะบวกตามขึ้นไป เพราะฉะนั้น ก็รอลุ้นราคาของดาวโจนส์ของคืนนี้นะครับ เพื่อให้การเคลื่อนที่ของคริปโตก็จะค่อยๆ sideway ตามขึ้นไปนะครับ ก็เดือนนี้กับเดือนกรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็วันที่ 8 นะครับ อย่างน้อยอีก 2 อาทิตย์นะครับ ราคาถึงจะดีดกลับพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ต้องอดทนและก็ต้องรอกันหน่อยนะครับท่านนักลงทุนครับ ก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้นะครับ ยังไงแซก็ กล่าวเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันว่า วันนี้แล้วก็ยังคงจะต้องชะลอแล้วก็ดูจังหวะนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะลงทุน ท่านก็ต้องเปิดกระเป๋าใหม่ขึ้นมากระเป๋าหนึ่งนะครับ มันจะเป็นตัวที่ตัวทำเงินให้กับท่านได้ทันทีนะครับ ก็คือว่า ถ้าท่านมีทุนนะครับ ถ้าท่านมีทุนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่ากลับเข้าไปเล่น คืออย่าไปใช้กระเป๋าเดิมนะครับ ก็คือกระเป๋าเดิมที่ท่านมีพอร์ตอยู่แล้วนะครับ อย่าไปเล่นกระเป๋านั้น ให้ตัวนี้ปิดพอร์ตตรงนี้เอาไว้ชั่วคราวหมายว่า ไม่ใช่ว่าไปเอาเงินออกนะครับ แค่ว่าท่านไม่ต้องเข้าไปดูนะครับ ท่านก็มาเปิดกระเป๋าใหม่ เปิดพอร์ตใหม่ลงทุนใหม่ แล้วก็ไปซื้อราคาต่ำๆที่มันมีตอนนี้นะครับ ส่วนไอ้กระเป๋าไอ้ตัวนั้นก็เก็บเอาไว้สัก 2-3 เดือนนะครับพอไปเปิดดูแล้วราคามันพุ่งขึ้นไป กลับไปที่เดิมเมื่อไหร่ก็ค่อยเล่นตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่ ที่ น่าจะช่วยให้ท่านนักลงทุนสบายใจในการเล่นได้นะครับ ตอนนี้ราคามาต่ำที่สุดแถวๆนี้นะครับ ลงมาต่ำที่สุดมากๆเลยนะครับ เราก็ มาเล่นสักอีกในกระเป๋าหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับเริ่มลงทุนใหม่นะครับ ก็เป็นอีกพอร์ตกระเป๋าหนึ่ง ซึ่งมันน่าจะเป็นแนวทางที่ดีกว่านะครับ ก็ คือมันมี Exchange ตั้งหลาย มันจะมีกระเป๋าอีกตั้งหลายกระเป๋าที่เรายังไม่ได้เปิด หรือเรายังไม่ได้เล่นนะครับ เพราะนั้นก็ให้ท่านพิจารณาดูนะครับว่าการเล่นสมัยนี้ก็มันง่ายๆนะครับ เราก็ลงทะเบียนออนไลน์ แล้วก็ activate แล้วก็อะไรพวกนี้มันง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าเกิดท่านอยากจะเพิ่มทุนนะครับ ท่านควรที่จะไปเล่นอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ คือเปิดกระเป๋าขึ้นมาใหม่ หรือเปิด Exchange ขึ้นมาใหม่ เปิดตัว Exchange ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่นอีกตัวหนึ่งใหม่เลยนะครับ มันจะทำให้ง่ายกว่า แต่ว่า ท่านก็จะมี 2 กระเป๋าขึ้นมานะครับ แต่ว่า ไอ้กระเป๋าที่เราเปิดมานานแล้ว เราก็ พักพอสเขาเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้กลับไปดูเมื่อราคามันขึ้นมานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ให้เรามาเล่นกระเป๋าใหม่อีกตัวนี้อีกนั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้ท่านได้ประมาณนี้ หวังว่าท่านจะเข้าใจแล้วก็ลองทำดูนะครับ ถ้าเกิดท่านมีเงินทุนนะครับ ก็คือก็เหมือนกับการเปิดเพิ่มกระเป๋า แต่ว่า ถ้าเกิดจะทำกำไรในช่วงนี้ก็ต้อง เล่นราคาต่ำๆในกระเป๋าใหม่นั่นเองนะครับ ก็แนะนำได้ท่านให้ท่านได้ลองพิจารณาแนวโน้มแบบนี้นะครับ อย่าหยุดอยู่กับที่นะครับ อย่าหยุดที่จะพัฒนานะครับ ในราคาที่เราเห็นว่ามันถูกลงมาแล้วนะครับ เราก็แค่เปิดกระเป๋าใหม่ แล้วก็ลงทุนใหม่นั่นเอง ส่วนไอ้ที่เราติดดอยเอาไว้ เราก็ไม่เข้าไปขายนะครับ อย่าไปขายนะครับ เราก็ไม่ได้เข้าไปไม่ต้องเข้าไปดูในช่วงจังหวะที่มันดาวลงมานะครับ รอจังหวะขาขึ้นเมื่อไหร่เราค่อยเข้าไปทำการ เก็บรายได้ที่เราทิ้งเอาไว้ตั้งนานนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มเช่นนี้คือถ้าเราเล่นเงินเย็น เรามีทุนเย็นเราเล่นแบบนี้มันจะได้กำไรกว่านะครับ ก็ฝากท่านทุนเอาไว้ด้วยนะครับวันนั้นช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นลุงมาอะไรมากมายนะครับนั้นลุงก็พยายามเก็บตัวเก็บใจแล้วก็ คือกำลังจะหาทุนไปเปิดตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อ เล่นแล้วก็ได้กำไรมากกว่านะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ หวังว่าท่านลงทุนจะเข้าใจนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับ ถ้าเกิดท่านยังไม่เข้าใจก็กลับไปดูคลิปตั้งแต่ต้นปีมานะครับ แล้วก็จะได้เข้าใจรายละเอียดต่างๆนะครับ ในการดูนะครับให้เข้าใจนะครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับเรายังคงจะได้พบกันทุกๆวันนะครับก็หวังว่าจะได้พบกันอีกต่อไปนะครับรักลุงน้อยๆนะครับ แต่ว่าขอให้รักนานๆนะครับก็ฝากเอาไว้ท่านด้วยนะครับอย่าลืมครับ3สิ่งนะครับสิ่งที่จะทำให้ท่านนั้น มีบารมีแล้วก็ร่ำรวยตลอดกาลนะครับด้วยการนะครับทำศีลรักษาศีลนะครับแล้วก็หมั่นมีเมตตาจิตให้ทานนะครับ ในทานนี้ท่านต้องทำทุกวันนะครับทุกคนจะต้องมีบารมีจากการทำทานนะครับในวันวันหนึ่งเนี่ยท่านจะทำได้หลายๆครั้งทำความดีได้หลายความดีนะครับเพื่อสั่งสมบารมีให้เกิดกับตัวเองนะครับ แล้วพอหลังจากเสร็จปุ๊บท่านก็ก่อนนอนก็อาจจะมานั่งภาวนาแล้วก็ตั้งสติตั้งสมาธิให้ตัวเองมีสมาธิกับตัวเองแล้วก็ระลึกว่าเราทำสติเราทำมีเมตตาจิตอะไรมาบ้างแล้วรักษาศีลยังไงบ้าง ก็ทำสิ่งนี้วนๆไปทุกๆวันนะครับ คือเป็นนักลงทุนต้องมีความอดทนและในความอดทนก็ต้องมีความ เพียรพยายามในการทำบุญนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างสั่งสมบารมีให้กับตัวท่านเองนะครับลุงก็เล่าให้ท่านฟังหวังนี้หวังว่าท่านจะทำแล้วก็คือมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับในการทำสิ่งเหล่านี้นะครับ คือไม่ต้องเสียเงินเสียทองเสียอะไรด้วยถ้าเกิดท่านมีจิตใจเมตตานะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านจะทำทานด้วยการเสียเงินก็ มันก็ต้องเป็นเงินที่ท่านสบายใจในการบริจาคนะครับแล้วก็ถ้าทำกับทานกับลุงก็ไม่ต้องเสียมากเสียหมายอะไรนะครับทำด้วยความสบายใจนะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับยังไงซะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรักษาบารมีและเพิ่ม จะได้เกิดสติปัญญานะครับในการ ทำสิ่งใดก็ให้ปลอดโปร่งสำเร็จสำลิดผลนะครับก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณที่รับชมถึงตอนนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ BitKub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster!